สวัสดีครับ วันนี้กับครูหนานครับ วันนี้เราจะมาอู้กันเรื่องความเก่าความหลังกับแม่บัวชุมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับว่าเรื่องความเก่าความหลังตั้งสมัยอยู่บ้านดงสมัยอยู่กับพ่อหลวงใจแม่หลวงเปงนะครับ เป็นจะได้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อันนี้เขาจะทำไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับอ่ะแม่บัวชุมเอาเล่าสมัยอยู่บ้านดงแล้วแม่อยู่อยู่กันจะได้แม่มันตุกว่ะ
ตุ๊กแกอยู่กับกันเจ็ดคนพี่น้อง
กว่าจะได้กินลาบเตือนมันยากขนาดนี้ไหม
ยากกันยากนักอะ
อื
เข้าปัสสาออกปัสสากินเตี้ยหนึ่ง
ม อีแล้วหายไปปีเก้า
แม่เขียว
อืมแล้วหายไปน้องละ
น้าแดง
อีลองเล่าเรื่องอย่างก็หน้าแดงนะมือมันโก้จะได้ก็ไหม
แม่ขุดหลุมกระเบื้อง
อี
แล้วก็มันไปโจกเล่นจ้งกระเบื้องมันไปโจกแล้วแม่เอาเสียมตั้งมือมัน
อีโอ้แล้วถ้ามันเจ็บแล้วแม่วิ่งไปไหนอ่ะ
แม่ก็เอามันวางแล้วมันก็วิ่งมันหลวงเป็นแจวกันแม่ก็วิ่งมันหลงเป็นแจวก็ได้มากินข้าวกินหยังกัน
อีแล้วไปอยู่ไหนถ้าไปได้กินข้าวอ่ะ
ก็ลอกอันบุญปืนตูบพันกะแล้วก็นั่นน้องไปโคนเอาข้าวเหนียวฮื้อ
อี
ปืนตูบหลอกข้อหัน
อีอืมนั่นแดงมือมันกันมากดมาถึงถึงวันนี่
เออของเด็กกด
อืมอัน อันนี้เราตำนานที่มันหอมว่าแดงกดนะ
อืม
<laughs> แม่แล้วสมัยอยู่บ้านดงเนาะมันมันอยู่กันจะได้เนี่ยอยู่เป็นหมู่เป็นจุม
ก็อยู่กันเป็นหมู่ไงยันฝากเนี่ย
อี
อืม
อื
ยันฝาก
ม
เป็นพงเป็นปังเนี่ย
อี
แกกันตึงนั่งนั่ง
อีแล้วแล้วแม่มาอยู่กับแม่หลงบอมได้อย่างไรอ่ะ
ก็เปิ้นไปพ่อหลวงอ้ายไปขอมาอยู่
อี
เปิ้นมาไม่รู้
เออแล้วกำแรกแม่ไปอยู่ไหนก่อ
ครั้งแรกว่าอยู่บ้านแม่หลวงหลง
อี
นั้นลุงมูลไปเปลี่ยนทหาร
เออ
แล้วแม่ออกเงินปสี่แม่ก็เพราะไอ้นงมันย่อยแล้วลุงมูลมีลูกนงมันย่อยแล้วแม่ปีกมาอยู่บ้านดงแหมสองคืน
อ๋อ แล้วไผ่โตอีแม่ปิ้งมาก่อ
พ่อหลวงจอยยักโต๊ะแม่ปีกมามาอยู่เนี่ยแก
เออมันว่าอะไรว่าอะไรก็ผู้หลงใจโตว่าอะไรก็แม่
แม่หลวง เลี้ยงจังเข้าเอางา
ที่โจอยู่กับผู้หลงไอ้นะ
เออเลี้ยงจังเข้าเอางา
อืมผู้หลงใจนี่ใจดีนะแม่เนาะ
ใจดีไปตีลูกตีหลานเตี้ย
อืมอดเอาอีเลี้ยงจ้างเท่าเอาไงอี
อืม
โหแล้วลุงนึกเราไปอยู่กับหลวงศรีอย่างไรอ่ะ
แต่ไม่หลงสีก็มีลูก แล้วไม่หลงสีไปขอก็ไม่หลงเปงแหม
อืม อื
ลุงนึกก็เลยมาอยู่กับไม่หลงสี
ม อ๋อก็เลยแบ่งกันนี่เนาะแม่เนาะ
อืมแบ่งลูก
อื
ไม่หลงเปงลูกหลาย
มไม่หลงเปงลูกหลายแบ่งลูกกันนี่เนาะ
อืม
อื
นั้นเป็นมีลูก
ม
มันตุกอย่า
อืมต่างคนกับต่างตุกเนาะแม่เนาะ
อ่าเจ้าเรามีลูกไปหน่อยนี่นี่มันหลายอ่ะ
ช่วยกันเนี่ยให้เนี่ยนาเนาะ
อืม
แม่แล้วสมัยแม่ได้กินเพื่อกินก่อยก่อ
แม่มาได้กิน
เอ๊ะ
กินข้าวนะมาได้กินเพียกกินก้อย
เอาถึงสมัยนั้นเป็นยังไงเนี่ยนาแล้วนี่
นี่ห่อยันนางกับแต่ลองจ่อยเป็นมอนปุ่น เป็นไปฮับจ้าง บกนาทางมันตกปุ่น
นี่ เราเอาเงินมาเลี้ยงลูก
เออ
อื
เตี้ยกับไป
ม
เยอะห้อยปูน เข้ามา
แล้วเปิ้นใส่เปิ้นใส่เข้าให้หน่อยแม่มันอย่างไร
ใส่ข้าวห้อยกับ คุดเอาเสียมคุดแล้วก็ซอยจอกจอกจอกนั่นไง
อ๋อ
หยดหยดหยดนั่นไง
ปาจากการเล่าหลวงที่แบ่งลูกแบ่งหลานถึงวันนี้เนาะ
อันนี้นาอันนี้เป็นบกอะนา เนี่ยนากันเนี้ย
อืม แม่มาเดี๋ยวนี้จะถามเรื่องหนึ่งนะเรื่องเตียนงัวบีดเลาะน่ะมันจะได้ก็ลองเล่าให้ฟังกันเหรอ
มาเผียวลิงนะการลาก แต่ลงจอยลากถั่วเหลืองมา
อืม
เผียวลิงมาจ่อหันงอนบีด
อืม
บีดแล้วก็ถั่วเหลืองแตกกระสอบแตก
เออ
แล้วลงจอย จอมปิ๊กไปเอา กระสอบที่อันสวนปัจจุบัน
เออ
แม่ก็นั่นน้อมนิ่งกันมาปล่อย
<laughs>
แล้วเห็นแต่ว่าลงจอยวิ่งไปเอาคนเดียว
อืม
เง่าขนาดแม่กับน้าน้อมอะ
<laughs> ถ้าเป็นสมัยนี้นี่มันไปเอาคนเดียวเนาะฮับอาสาไปเอาเลยเนาะ
อืมแต่ก่อนบัดที่ห้อยคืดอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นสาวจิตรีดเนี่ย
เกี่ยงกันไปเอาอีเนาะ
อืม
มึงไปเอาแฮไปเอาอีเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีแหมเรื่องนะเรื่องยอดโทเหลืองสมัยนั้นตัวผู้หลวงใจอะ ที่ว่าไอ้แม่ฟังเอายอดกันนะน้อมสองคนน่ะ <laughs> ฟังยอดมันเสี่ยงมันจะได้อะเล่าให้ฟังกันเหรอ
ก็จะให้เจ้ามันเสี่ยงไว้ได้ย้องอีกอะ
อืม
ที่ค้านน่ะกะ
อืม
สองคนน่านอมอะ
เออ
เอาหยดนักๆเชี่ยงบอย
เออ
คือเจ้าเชี่ยงบอยจะได้ย้อง
อืม สมัยขี้ค้านนี่เนาะ
ที่ค้านเป็นสาวจิตรีดบ่ฮู้กึดอย่างสักอย่างฮะ
อืม เปิ้นคือใส่สามสี่เม็ดใส่กำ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 นี่เนาะ
อืมมันเชี่ยง อืมถึงวันนี้ท่าน พุทธพ่อหลวงจอยก็ไม่หลงเปงมาได้จะขุดมา อยากกินอย่างให้กินหมด แลบพ่อหลวงใจมากก็ยังเอามาแลบให้กินเหล้าแหมพ่อหลวงใจมากก็ยังมาให้กิน อย่างวันเดียวนี้ แต่ก่อนมันตู้มันมีหยัง
แม่มันมีสมัยหนึ่งอันพ่อหลวงใจซื้ออย่างที่แม่ก็ที่ไม่เขียวเกียดอะ
ตัดชุดดนตรี แล้วก็ไม่เกี่ยวเป็นคนนั้นไปฟาดบัดทัวตีบัดทัว ไม่เกี่ยวเครียดด้วย หลวงจอยฮอกแม่ยังแก ตัดชุดดนตรีอย่างเฮ้อเป็นศพ เล่นดนตรีอะ ดนตรีซอยอย่างเป็นศพหมดฮะ สนับสนุนเป็น ตัดชุดดนตรีให้จะเอาชุดอย่างมันตัดทั้งหมดอะ
แล้วไผ่เกียดบัวเขียวเกียด
มาเกี่ยวเครียด ว่าอีจุ่มนี่ อยู่บันไดอยู่ตีงกับ อันยังก็ตัดทั้งมันซื้อมันอีก
อ่ะแม่แล้วลุงแสนกับลุงสมนะลองเล่าให้ฟังกันเหรอมันเป็นปี้เป็นน้องกันแล้วมันผิดกันมันจะได้พ่อง
มันผิดกันไงมันให้ดีกับตีก่อน เขาบอกว่า สมสิงห์ทวังกับแสนแล้วแสนโสกันจิต มันตีกันดีมันผิดกัน
อืม แล้วลุงนึกเหรอแม่
ลุงนึกมันอยู่ตีเพกอะกับแม่หลงสีเพกอะ
เอ๊ะแล้วอย่างถึงวันเนี่ยมันอย่างมามากเล่าลำเลย
มันเจ็บหลงจ่อยมู่
เออเช้าแบนเย็นแบนสบายอุรานั่นเนาะ
อืม
<laughs> ผมเป็นละอ่อนเนี่ยเวลาเก้าเปงเนี่ยเปิ้น บุ๊บหมูบุ๊บอย่างนั้นมันจะได้ก็แม่เล่าให้ฟังกันเหรอ
บุบหมีหมูแลบตีน กินกันกินเหล้ากันแล้ว ก็แห่บอกฟอยขึ้นไปวัดอะกะ
อืมพ่อหลวงใจนี่เป็นเจ้าตำไห้
อืมเจ้าดำหา เราอ่อนก็ถึงมาโละโละ
อื
แลบกินแลบอย่างกินเหล้ากัน
ม
แห่บอกฟอยขึ้นวัด
เดี๋ยวนี้ใครไปซ่ออันหูบนั่นนะหูบพ่อหลวงใจที่อยู่กับบอกไฟนั่นน่ะ
มันมีหนังหูเนี่ย
มันต้องไปซ่อเนาะ อยู่เนี่ยผมผมจำได้ว่ามันอยู่บ้าน เนี่ยบ้านแม่ดีบ้านป้าน้อยเนี่ย
มันลุงนึกเขาก็มีกับมึง
ต้องไปถามต้องไปซ่อหูปนี้ไว้
มันลุงนึกให้มี
อืม
ไอ้ไม่ดีนี่มีหมีหนนึก ผมได้เป็นยังพอ
ครับสำหรับวันนี้เฮาอู้กันเรื่องสมัยเก่าสมัยหลังเนาะ กับแม่บัวชุม อ่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานพอเพื่อวันหลังวันหน้าพอเนอะ อืมวันนี้วันที่แปด เมษา สองห้า หกห้า นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเลยบัวชุม